สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือว่าจะกลับบ้านด่วนครับ บ้านอยู่เกาหลีแม่ไม่สบายจะกลับสามารถกลับได้ได้ไหม
อ๋อ ถ้าจะกลับเลยยังไม่ได้นะคะ ต้องทำเรื่องขอออกนอกประเทศให้ถูกต้องก่อนนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้มี visa ประเภทไหนอยู่คะ
เป็น visa น้องอีมีแกนนาประเภทบีครับ ก็อยู่ขอได้หนึ่งปีอ่ะกลับตอนนี้อ่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดมี visa ประเภทนี้เนี่ย ก่อนถึงวันนัดเนี่ยให้มาที่ตมนะคะ แล้วให้ไปกรอกเอกสาร ดี เอ็น ไท หรือเรียกว่าตมแปด ให้ไปขอที่ตมได้เลยนะคะ ว่าขอเอกสารตมแปด ให้เตรียมรูปถ่ายไปหนึ่งใบนะคะ โดยค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างด้วยกัน คืออันแรกค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทสำหรับการเดินทางออกนอกประเทศได้ครั้งเดียว กับ สามพันแปดร้อย บาท สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้หลายครั้งในหนึ่งปีค่ะ เพื่อที่ visa ของคุณเนี่ยจะได้ไม่ขาดนะคะ ก็คือจะต้องไปดำเนินเรื่องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอถึงเวลาเนี่ยไปรับประทับตาที่สนามบินนะคะ ก็จะได้ visa ตัวเดียวกันนี้มา แล้วก็ทำเรื่องเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยค่ะ
ก็ถ้ากลับมาแล้วต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะ ถ้าคุณกลับมาที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย เอ่อ นับตั้งแต่วันที่คุณเดินทางกลับมาในประเทศไทยครบ เก้าสิบ วัน ให้ไปรายงานตัวที่ตมที่ยื่นเอกสารนะคะ เพื่อแจ้งว่าเราอ่ะได้กลับเข้ามาในประเทศไทยครบ เก้าสิบ วันแล้ว และขณะนี้ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่ ก็ซึ่งไม่มีปัญหากับ visa ที่คุณทำงานอยู่ด้วยนะคะ ก็อันนี้ห้ามลืมไปดำเนินเรื่องเด็ดขาดเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ดีๆนะครับที่ได้มาปรึกษาสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ